สวัสดี เอฟ ซี พอตอทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็ออกมา หาข้าวกับข้าวหน่อยครับ เนี่ยได้แล้วครับอยู่ในถุง ไม่ได้ ถ่ายไม่ทันนี่ไม่ทันครับ วันนี้ก็พอได้กินแล้วครับ อันนี้ก็ลองมาตกหน้าดินดูฮะไม่รู้ปลาอะไรจะกินมั่งครับ ปลามีเยอะ แต่ไม่รู้ปลาอะไรจะกินอันนี้ก็ตีเหยื่อปลอมได้มาสามตัว ไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่ดู อัปเดตล่าสุดครับช่องพรชัย หมูกระทะฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เอฟ ซี พอตอลุงพลป้าแตน นี่ครับ ปลาขึ้นเยอะฮะบรรยากาศ เอ่อนี่เลยมาตกหน้าดินดู ว่าปลาอะไรจะกินมั่ง ไม่รู้กินไม่กิน ก็รอลุ้นกันนะนี่ถ่าย เช้าเช้าบรรยากาศ นี่ฮะ บ่อพี่ชายฮะ เลยมาตกดู อย่างแรกก็ตีเหยื่อปลอมมันนึกก็ไม่กินเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ฮะอยู่ในกระสอบ สามตัวครับ ปลาช่อน อันนี้ก็ลองตกหน้าดินดูตีล้าแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรจะกินมั่ง ปลาขึ้นเยอะฮะเนี่ยตุบตับตุบตับนะฮะ น้ำมันลึกฮะ น้ำก็ประมาณโอ้ สองวาขวาแล้วมั้งฮะ ลึกมากๆปลามันก็เยอะฮะแต่กินยากปลาธรรมชาติ ปลาไม่ได้เลี้ยง แต่ก่อนน้ำมันท่วมเอาปลามารวมอยู่ในนี้หมด นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี พอตอทุกคนทุกท่าน เข้าไปชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เนี่ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ